สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสหลานปู่ปาริจิต
ขอบคุณคุณนีนะคะ ของป้าได้สองกล่องนะคะทุกคน สำหรับคอลลาเจนพลัสวิตซีค่ะทุกคน แล้วก็มาดูรายชื่อนะคะ ว่าใครจะได้กันบ้าง ของมือหรือที่หลังก็ได้ ป้าไทยบ้าน
ป้าไทยบ้าน
จากคุณนีค่ะ ป้าไทยบ้าน
ขอบคุณคุณนีด้วยนะคะ
ผู้สูงวัยทานได้เลยนะจ๊ะ ย่าอาชิ
ย่าอาชิ
ย่าชีสองกล่อง
ย่าอาชิสองกล่องอยู่ไหนอ่ะ
นู่นวิ่งวิ่งย่าชี
หนึ่ง
แล่นแล่นเดี๋ยวสละสิทธิ์
สอง สละสิทธิ์
นั่นสละสิทธิ์แล้วป้าบอก
นั่นบ่ได้ข่าวแล้วเจ้า
บอกกินร่มหนูจะเสียหายสามกล่องเลยเราจะ จากคุณนีสองกล่องค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
คุณนีนะคะ ไอแอนของหมอมืดของใครนะแอนลืมไปแล้ว คุณวิไล ใช่วิไล ป้าอ่านบ่อยนั่นลืมเลยเนี่ย วิไล วิไล เดี๋ยวพี่ก็เงินป้าอีก เอาปากกามานั่นก่อน มีปากกามาติ๊กไหมเนี่ย เวลาใครได้ไปแล้วเนี่ย มาติ๊กก่อน ไม่ได้ไปแล้วก็ขีดทิ้งนะ ขีดทิ้ง ยาชิ ป้าดา
จ้า
ป้าดาสองกล่อง
อุ้ย ดีจังเลย
แต่ป้าดาตัวป้าดาทานไม่ได้นะ
ค่ะ
อย่าลืมนะ ทานไม่ได้นะ
ค่ะ
โอเค ป้าดาสองกล่องค่ะ จากคุณนีค่ะ
ขอบคุณคุณนีนะคะ ได้รับแล้ว แต่แม่ดาทานไม่ได้ แต่น้องไอเดียทานได้นะคะ หรือว่าคุณยายทานได้ไหม
ได้ คุณยายทานได้ คุณยาย
คุณยาย เป็นของฝากคุณยาย
รูปหัวใจไง ไม่ได้ คุณยายทานไม่ได้
ขอบคุณนะคะ
ปุ๊สองกล่องจากคุณนีค่ะ
สองกล่อง
จะได้ข่าวว่า เออ งามปานนี้ล่ะ
สีงามเด้เนาะ
อะไรนะ ชื่อดำชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
นะคะ ของคุณนีขอบคุณมากๆ ค่ะ
ได้แล้ว
โอ้โห คุณนายอืดคนสวย
ป้า เองจะได้ของ
เมื่อกี้นี่แหละ
ช่างดำ เขาก็ฟื้นก่อน
อุ้ย ช่างดำ
ดำ ดำ ดำ
พ่อฟื้น
ของช่างดำเยอะนะ ให้แม่กินด้วย
อ๋อ พ่อฟื้นสองกล่องจากคุณนีค่ะ
ครับ ก็ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับ
ช่างดำ
สี่กล่องหก ช่างดำ
ช่างดำวิ่งแล้ว
โอ้ ตบเท้า
โอ้ จากคุณนีจ้ะ ขอบคุณด้วย
ครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณนีคนสวย ยังไงก็ขอให้ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวย ยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบคุณครับ
พี่โก้กับบ่าวมืดแต่ต้องตามไปให้ตรงโน้นนะเนี่ย
เอาสี่กล่องเพิ่นบอก
ช่างดำสาม
โอ้
สี่กล่อง
เขาฟื้นมาอีกสอง
เออ เห็นอยู่
เหลือเยอะจังเลยอ่ะช่างดำ
ก็ได้เยอะค่อยไปดูแล้ว
โอ้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
สี่อัน
อีกสองแล้ว
โอ้ยขาวแล้ว
ส่งเลย
สีขาวกับแบบนี้นะเนาะ
ทำไมเอ๊ะทำไมของใครอีกหลายกล่องจังเลยเพราะฟื้นสี่กล่องลืมดู ไม่ครับใส่ไม่ได้กินกับลุงฟื้น
รู้แล้วไม่รู้ให้แล้ว
เอามอบให้
มอบให้แล้ว
เมียด้วย
ขอบคุณสามีนะคะ จะได้ขาวจะได้ผ่อง เที่ยวนี้แหละ
เอาไปซะกล้องหนึ่งนี่เอาโอ้ยพี่พูดขึ้นเลย
ให้อีก
เลยพี่โก้มาเปล่ามืดเดี๋ยวเราไปมอบถึง
ไม่เดินยกให้
ของใครนะคะเนี่ย
ไปมอบถึงที่เลยไป
ขอบคุณนะคะ
อ้าวกินได้เลย
บอกว่ามีของฟรีไหมครับ
โอ้กับแก่ก็บ่มันน่าใส่เนาะไปลักกินนะนี่บ่
กับแก้ไหน
มันลองก่อนบ่
แก้ไหนอ๋อ ที่พวกคือสิได้แลนไว้ก็เก่าเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยสงสัยลอยเครื่องบินไล่บ่ทันนะครับ
ได้ตั้งสี่กล่อง
ที่พวกคือสีแลนไว้ก็เก่าบัดนี้สีแลนไกลจำปาดงเนาะบัดนี้ก็ฮอด
โอ้ย
เดี๋ยวจะกินข้าวก่อนนะคะ
คุณละครับบ่
บ่แล้วสงสัยอันน้องแว้ง
น้องแว้งคุณบอกโอ้สามแยก
พุทธคำมันใกล้สามแยกสี่แยกพุทธคำ
ลงเลยเราอะ
ครับ
เอาส่งบอกว่ามันใช้น้ำกิน
ใส่น้ำเลย
ใส่น้ำเลย
บ่
นี่บอก เออใช่ค่อยไม่อยากให้เจ้าร้าน ใช่สองลูกกิน ค่อยเพิ่งซื้อมาหกอันแล้วก็มีจานด้วย แต่แบบหนึ่งนะมันเป็นพลาสติกแต่มันลายไม่เหมือนดอกลายดอกกุหลาบ โอ้ค่อยได้กินเยอะเลย
โอ้ยังอืดอยู่เลยป้า อืดเลยกินทั้งวันเลยเนี่ย เย็นได้ไหมอ่ะ ตอนเย็น
ตอนท้องว่างค่ะพี่เอ็ม
กินเลยใช่ไหม
ตอนท้องว่างแนะนำเป็นตอนเช้า มันจะขายดีตื่นนอนมาแล้วก็
น้ำขนาดนี้เลยบอก
น้ำขนาดนี้สองซองแต่ถ้าใครชอบแบบก็ซองหนึ่งก็ได้150แก้ว
ตอนละ ตอนเช้า
ติดข้าวไม่เห็น
ต้องลองชงดูค่ะ
ติดข้าวไม่เห็นเลย แต่ไม่เห็นติดข้าวอยู่ไหน ติดข้าวอยู่ไหนอ่ะ เมื่อแรก ติดใหญ่หลายเลยนะ เดี๋ยวไปดูกัน ไปบ้านเห็นกระติบข้าวใหญ่ไหม เอ๊ะ มันไปไหนเนาะ หรือว่า คุณหมอ นั่นเอาไปอีกเหรอ หมอมาเอาไปอีกเหรอ เดี๋ยว ดำมันอยู่โดมนู้น ไม่รู้ดำมันไปไหน เราก็เสียงมันอยู่นู้น
มาสั่นเรื่องมา บดเมฆบดงาน
เออ เออ มันอยู่โดม อันนี้มันแบกอันนั้น ทางลุงใช้ไปเอามา
โอ้ย มันบ่ยากหรอกสำหรับผมนะจัดให้
นี่กาแฟเพิ่น
ท่านจะให้เราอยู่บ่
เพื่อเฮ้อเลย
มันเหลือละมั้งมันเหลือกล่องนึงไว้ส่งถึงนี่นี่ละ
โหกะ เนี่ยผมก็เคยไว้ค่ะ
นี่ตำเพิ่มป้าแตนบอก มีเพจ
ไปไปเพิ่งติดคลิปยัง
อันนี้เข้าประสาน
โอ้ยาก
เราไม่ยาชียาชีไปรำเขาไปก็ติดเลย เขาไปรำปั๊บติดปั๊บเลยเรา
อันนี้เรื่องคนละเจาะคนละจินคนจินคนละจัน
เอาก็ผสมน้ำกิน
แม่เธอก็มี